ปิดคอมเมนต์โซเชียลหลังอ่านโพสต์ตั๊กแตนขอโทษถูกจับโป๊ะการพิมพ์กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าครั้งใหญ่เมื่อตั๊กแตนชลดาโพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งซึ่งทำให้การโพสต์ของตั๊กแตนในครั้งนี้ชาวเน็ตต่างขึ้นรถทัวร์ไปถล่มด่าจ๊ะนงผณีเอมวิทยวัฒน์ กันทั้งประเทศจนจ๊ะได้เปิดใจไลฟ์สดประกาศแตกหักและจะไม่ขอยกมือไหว้ขณะที่ตั๊กแตนชลดาก็ได้ออกมาไลฟ์สดในเวลาไล่เลี่ยกันช่วงหนึ่งได้กล่าวว่าเกลียดก็เกลียดเชิญเกลียดพี่ได้ตามสบายดีค่ะจะได้ไม่เดินสวนกันแล้วไม่ได้หายใจรดต้นคอใส่กันและล่าสุดตั๊กแตนชลดานั้นก็ทนกระแสสังคมไม่ไหว ออกมาโพสต์ขอโทษเอมวิทยวัฒน์โดยระบุข้อความว่าเมื่อคืนแตนแทบไม่ได้นอนเลยกดย้อนดูไลฟ์สดของตัวเองอ่านความคิดเห็นของแฟนคลับรวมถึงคนที่ผ่านเข้ามาดูไลฟ์แล้วแตนก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากมันก็จริงอย่างคนเขาว่าแหละวันนี้แตนเลยออกมาขอโทษเอมที่ไปคิดเองว่าน้องด่าแตนทั้งที่ถ้ามีปัญหาก็ควรจะถามน้องตรงๆแตนเสียใจที่ทำให้คุณย่าเอมร้องไห้แตนเพิ่งรู้ว่าเอมเป็นแฟนเพลงแตนและร้องเพลงแตนบ่อยๆเรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โตถ้าแตนเลือกที่จะลดอารมณ์ตัวเองและโทรคุยตรงๆตั้งแต่แรกแตนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ได้แล้วแต่แตนจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตวันนี้แตนได้โทรคุยและขอโทษเอมเป็นการส่วนตัวแล้วน้องน่ารักมากรับฟังและเข้าใจแตนทุกอย่างแตนจึงอยากขอโทษเอมและขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังค่ะจากใจตั๊กแตนชลดาจากนั้นไม่นานชาวเน็ตจับพิรุธโพสต์ล่าสุดตัวแม่ลูกทุ่งตั๊กแตนชลดาหลังออกมาขอโทษจับโป๊ะการพิมพ์ได้เต็มๆโดยส่วนมากชาวเน็ตต่างเข้ามาบอกว่าลักษณะการพิมพ์นั้นแปลกไม่เหมือนตั๊กแตนโดยชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่าลักษณะการพิมพ์ตอนด่ากับตอนขอโทษต่างกันมากตอนพิมพ์ด่าภาษาแบบแว้นสุดคนเดียวกันจริงไหมคะใครพิมพ์ให้เนาะจริงค่ะเป็นปกติค่ะตอนที่เลิกกับสามีก็ด่าเขาประมาณนี้คำที่พิมพ์เหมือนเด็กน้อยมาก